เดี๋ยวเราไป เจอกับเจ้าของอู่กันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไง แล้วรถเขามีกี่คันแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ
รถล้ม
มันใช่ไหม
เดี๋ยวมานะไปก่อนนะ
ฟังเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับผมนิกประสิทธิ์การยางครับและนี่ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับผมหนึ่งประสิทธิ์การยางครับผมพบกับเราสองพี่น้อง
เหมือนเดิ
เหมือนเดิมวันนี้
ม
EP 2นะ วันนี้เราจะพาไปดูลูกชายคันเล็กของเรา
EP 2ครับ
ไปรับลูกชายคันเล็กของเรา
ใช่ครับ
มาดูกันว่ามันจะสวยและงามขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วเนาะวันนี้งานดึกหน่อยครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ วันนี้ดึกหน่อยลูกค้ามาดึกเราเปิดรอนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาทำอาชีพของเรา ก็คืออาชีพเสริมนะตอนนี้ก็คืออาชีพที่เราอยากจะทำมันขึ้นมาทำ YouTube
ยูทูบเบอร์
ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะ
ใช่
วันนี้นี่ประสิทธิ์การยางเราจะเดินทางมาแล้วนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวทุกท่านมารับชมได้เลยนะ
รอชมได้เลยนะครับ
Let's go ไป
Let's go นี่ครับเราก็มาถึงแล้วครับถึงที่ไหนครับพี่ชาย
ถึงอู่ครับอู่รถที่มารับลูกชายคันเล็กของเรานะวันนี้นะ
ใช่
ใช่เดินทางก็อยู่แถวพะเยาใต้เลยพะเยาใต้ขึ้นไปไหนเขาเรียกอะไรนะ
อาจจะมัน
ตันหมันตันหมัน
ตั้นหมา
ตันหมันครับวัดตันหมันนะมุกตันหมันนี่มันรถเรา
โอ้
อยู่ไหนวะ
ย
คันเล็กเราอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
เราหายไปไหน ครับ
นู่นไงไม่ใช่
จักร นั่นมันจักรยานครับ
ไม่ใช่โอเคเรารับชมกัน
<laughs> เล่นมุกหน่อย
มา let's go นี่มาดูนี่ลูกชายคันเล็กของเรา เรามาถึงแล้ว โอ้ย โคตรหล่ออ่ะหล่อไหมน้อง
หล่อมากเลยครับ
เป็นไง ขี่ไหม
ไม่ครับเดี๋ยวโดนพ่อด่าครับ
อุ้ยกลัวทำไมพ่อ
โดนพ่อด่าครับ
โอ้โหกลัวพ่อเฉยเด็กคนนี้ตาย อันนี้เขาเรียกว่า Husqvarna นะครับ Husqvarna 85 ซีซีคันนี้ก็เพิ่งจับมามันหมาดเลย แล้วก็มาทำการเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่ เป็น Rockstar ของ Husqvarna ครับอู่นี่อู่พวกกันอู่พวกกันมาดูนี่มาดูใกล้ๆอู่นี้เขา มอนเรื่องเยอะนะคือ นี่นะเจ้าของอู่เดี๋ยวเรามาลองดูรถเจ้าของอู่ว่ามันจะเด็ดขนาดไหน คันนี้ก็จะมี สภาพเดิมๆก็จะมีท่อ FF ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็มีล้อก็สเปคเดิมๆหมดคันนี้มีแค่ท่อแล้วก็มีลีด V-Force ก็ครับเปลี่ยนปลอกแฮนด์เป็น ODI ก็ไม่มีอะไรเน้นความสวยงาม
ครับเลย
ความสวยงามเป็นหลัก ก็ชอบความสวยงามครับ ผู้หญิงก็ชอบสวยๆงามๆเหมือนกัน
ผู้หญิงก็ชอบสวยๆงามๆเหมือนกัน
สไตล์นี้ เป็นไงชอบไหม
ชอบ
ลูกชายคนเล็กของเรานะสวย เดี๋ยวเราไป เจอกับเจ้าของอู่กันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไง แล้วรถเขามีกี่คันรับรองว่าเขานี่ สายอเมริกาสุดๆบอกว่า ยุโรปนี่ต้องเขาเลยนะพัทยานี่แน่นอนเดี๋ยวเรารับชมกันไป
Let's go นี่รถใครวะเนี่ย รถมันเตี้ยเหลือเกิน
ไอ้หนุ่มใจเย็นเนี่ย
นี่รถใครครับเนี่ย
โอ้โห
รถใครครับเนี่ย
โอ้รถกูเองรถพี่มึงเองไอ้ห่าเอ้ย
อ๋อ โอเคครับครับ โอ้
เป็นไงช่างคันนี้ผมเอามาให้
ก็ไม่รู้รถใคร
modify นิดๆหน่อยๆสวยงาม
ได้ครับก็คันนี้ก็
นะ
เก็บระบบความเรียบร้อยครับทุกอย่างให้ใช้ได้เหมือนรถใหม่
สวยมากนะ
รถออกจากศูนย์นะ
เหมือนรถออกจากศูนย์
เรามา maintenance ใหม่ที่เรา
เหมือนนั้นใหม่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
นี่ครับทำไมท่อนี้มันใหญ่กว่าคันอื่นนะครับ
อ๋อมันเป็นสองจังหวะครับสองจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ เท่มากเลยนะครับ
มีอะไรขายไหมถามเยอะๆเลย
เอาไปเยอะเลย
เอาไม่เยอะ
บอสเรื่องเยอะเจ้าของร้านเรื่องเยอะ
อยากให้ขี่อยาก
สติ๊กเกอร์ไปเอามาจากไหนครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ยล้อออกเลยไหมครับ
ต้องถามพี่ชายครับติ๊กเกอร์ต้องถามพี่ชาย
เราออกกูเพิ่งโดนกูเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันไม่ให้กูลอกออกเลย
สติ๊กเกอร์ออกเลย
ติ๊กเกอร์ต้องถามพี่ชายลอกออกได้นะแต่ต้องเว้นอันนี้ไว้พี่ด้วย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เว้นชื่อร้านเขาไว้หน่อย
ต้องเว้นชื่อร้านให้พี่หน่อย
ชื่อร้านเขาไว้หน่อย
ร้าน
ตรงอย่างอื่นลอกได้อย่างอื่นลอกได้
ก็จะประมาณนี้นะรถคันนี้85ขี่ชิวๆแล้ว
แต่ถ้าดีซีครับอะไรนะ
โคตรจ้าบครับ
วัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่น
ยุโรปมันยุโรป
วัยรุ่นเมกาครับ
อเมริกาวัยรุ่นอเมริกา วัยรุ่นอเมริกาขับเป็นหรือเปล่าเราอ่ะฮะ หมาไม่แดก โอเคไปเดี๋ยวต่อเดี๋ยว มาชมคันนี้คันนี้คือ Enduro เนาะ
ดูโรครับอันนี้ดูโร
Enduro ใช่อันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ยสมอส
แท้ ฮัตโคน่าเหมือนกันครับ
อาโซน่ามันเปลือกดำเนาะคันนี้เปลือกดำ
ฝึกดามเปลี่ยนเปลือกครับอันนี้เปลี่ยนเปลือก
เป็นเปลือกมาแล้ว มีอะไรถามไหมลูกพี่
มาแล้ว มีอะไรถามครับ
ทำไมไฟเยอะกว่าคันอื่นครับเนี่ย
ถ้ามันเอนดูโรมันต้องมีไฟ
มีไฟครับกลางคืนเข้าป่านี่คือรถเข้าป่า
เข้าป่า ขับกลางคืนด้วยเพื่อหลงป่าไง
นี่เข้าป่า
ออกมา
อันนี้ทำอะไรบ้างครับช่างมอส
โอ้โหคันนี้ทำเยอะครับคันนี้
บิ้วใหม่หมดเลย
ทำทั้งคันครับบิ้วใหม่ทั้งคัน
เก็บสภาพทำไมเก็บสภาพสวยๆเนาะ
เก็บสภาพรีบิวคันนี้รีบิว
สวยมากเนี่ยมาดูใกล้ๆสวยมากเลย
ไปดูใกล้ๆเลยครับ
เนี่ยมาดูเปลือกชิ้นดำชิ้นดำหมดเลยนะแล้วก็ติ๊กเกอร์ใหม่ติ๊กเกอร์สไตล์เดียวกับรถผมเลยครับ
ยังไม่เสร็จดีครับยังไม่ได้ส่งมา โอ้
แต่ว่าอันนี้มันใหญ่ไปนะติ๊กเกอร์นี้มันใหญ่ไปหน่อย
มันก็ทั้ง
ต้องแต่คันนี้ทำฟรีครับแต่เจ้าของรถอันนี้ลูกค้าโอ้ยกูสบายแล้วทำฟรี
เส้นนี้ใหญ่ ความเปียงนี่เรา
รถใหญ่มาก
คันนี้ค่าแรงถูกครับ
ค่าแรงถูกแต่คันไอ้เมื่อกี้ 85ต้องใส่ค่าแรงแพงไปหน่อยติ๊กเกอร์ตัวนี้เดียว
ไอ้สปีดทวิลใหญ่นิดนึง
ก็จะมีนี่ฝาครับหล่อๆนะ
ครับผม
ฝาคลัตช์นี่มีของแต่ง
บอยอีสานครับเขาเรียกบอยอีสาน
ไว้สารประมาณนั้น
โดนลิขสิทธิ์ป่ะไม่รู้
แล้วก็มีโช้คอ๋อค่ายยุโรปจะเป็นโช้คของ White Power นะ
WP ครับ White Power ใช่
WP แล้วใช่ยุโรปจะประมาณนี้โช้คหน้าหลัง ก็มีท่อนี่มีท่อด้วยมั้งใช่ไหม
มีท่อครับมีท่อ
ท่อแต่งหน่อย
ถ้าไม่มีท่อดังมากครับเคยขี่แล้วขี่ไม่ได้
ว่าแล้วโอ้นี่มันเรื่องเยอะจริงกลัวตีนสุดเลยครับ อ๋อไม่มีท่อใช่ต้องมีท่อทุกคันครับ
ใช่
คันนี้ก็หล่อนะเจ้าของรถก็หล่อเลยเนี่ยดูภาพแล้ว
โอ้โหหล่อครับคันนี้เจ้าของรถหล่อมากเมียเยอะด้วยพี่สงกรานต์โอ้โหคันนี้
หล่อเลยเมียเยอะๆด้วย พอๆเจ้าของอู่อะเฮ้ย
ของอู่คนเดียวพี่
เมียอู่นี่เมียอยู่ข้างบน
แต่เอ็นไว้เมียเรา
โอเคอันนี้รถลูกค้านะผมว่าโอเคเลยรถเก็บสภาพสวยมากระยะเวลานี่นานไหม หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าหรือแล้วแต่ลงช่าง
ลูกค้าพวกกันครับวันนี้พวกกันรถพวกกัน
อ๋อรอคอยนานได้ไม่เป็นไร
นานได้
แต่
กินเหล้าครับเป็นปีหลอกกินเหล้าเป็นปีครับ
ปีหน้า
<laughs> หลอกกินเหล้าเป็นปีกันนี้
แต่ ผมนานไม่ได้นะผมใจร้อนอยู่
ได้ได้
คือผมใจร้อนอยากได้รถไวๆอ่ะแต่ขี่ไม่เป็นหรอกผมอ่ะแต่ชอบเป็นไงลูกพี่ เจ๋งไหม
เกินนี่ใหญ่เกิน
เฮ้ยทำไมต้องแซวสติ๊กเกอร์
เจอโอ้
อันเนี้ย
พี่ด้วย
พิเศษเกิน
หันไปดูกล้องดิ
จัง
โอเคเดี๋ยวไปดูรถคันอื่นต่อโอเคไป
เอาไว้ต่อ
โอ้พี่ครับไปออกเป็นแตกฟาง เอาใหม่ พี่ครับอันนี้เป็นรถที่กระโดดเนินป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่นี่มัน EXC มันเข้าป่าอย่างเดียว
ผมว่าแล้วทำไมมีงูเหลือมออกมาด้วยครับ
งูเหลือมท่อไงอันนี้เรื่องท่อสองจังหวะเป็นแนวนี้
อ๋อ ท่ออ๋อโอเคครับ
ไม่รู้เรื่องเลยมึงอ่ะ
ท่อเขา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 นี่ท่อเขา
ท่อครับ
สวยไหมคันนี้สวยไหม
สวยกว่าคันเมื่อกี้
แล้วคันเมื่อกี้ด้วยโอ้
คันนี้โบราณมากนะคันนี้ต้องเก็บแล้ว
แล้วถามพี่ว่าปีอะไร
ปีอะไรครับ
คันนี้ปี2007ครับ
7
เราเกิดปีอะไร เอาแล้ว นี่เอฟเฟกต์ต้องเข้าแล้ว
2012
เราเป็นสอง
อุ้ยเกิด2012เลยครับโอ้โห
อ๋อ
คันนี้ก็
อันนี้เราเรียนเราไหว
นี่ต้องไหว้นะต้องไหว้นะต้องไหว้นะต้อง
โอ้ขอโทษ
นี่
ไหว้ต้องไหว้นะ
ครับพี่ขอโทษครับ
แก่กว่านี่พี่ชายนะ
โอ้นี่ของแต่งครบเลยนะคันนี้เอามาเนาะ
พี่ยายแก่เลย
ครับคันนี้ได้มาเยอะคันนี้ได้มาเยอะ
โอ้โห คันนี้ครบเลยอ่ะ
คันนี้มีของเยอะ
ดุมมีดุมแต่ง
ก็
โอ้
คอครับพีทเขาpower
แผงคอ
part ของ KTM เป็นของแต่ง
ของแต่งเคเรียมหมดเลยคันนี้สวยคันนี้เลยโอ้โหหายากเหมือนกันเครื่อง
ใช่ คันนี้เก็บครับคันนี้ไม่ไป
250
250 2จังหวะครับ
นี่ไม่ใช่125แล้วเพื่อนๆนี่คือ250 ปิวเลยนะ
โอ้โห ใช่ ต้องสังเกตครับมันจะม้วนนี่ตากล้องมาดูนะ
เป็นไงครับไป
ท่อมันจะม้วนนะ
กล้องเข้ามาดูแล้ว
ดูงูเหลือมเนี่ยเป็นไง
250เลย จะม้วนไปม้วนมาไง ถ้าเป็น125นี่มันจะ
งูเหลือม
ออกแล้วออกเลยขึ้นเลยอันนี้จะม้วนหน่อยใช่
อ๋ออันนี้จะม้วนออกไปนู่นก่อนแล้วค่อยขึ้นมาเพราะว่า
จะไปซ้ายก่อนแล้วออกขวา
กำลังรถเครื่องมันโอ้โหมหาศาล
มันเหลือ
ถ้าเปรียบเทียบโอ้ประมาณ 350นะเปรียบเทียบแล้วไปสู้กับพวกรุ่นนั้นเนาะ
มันเหลือจริงๆได้ครับได้
เอาเรื่องเลยเนาะ
ครับ
แจ๋วมาก
แต่มันก็โดนด้วยเทคโนโลยีนะมันก็สู้รถใหม่ไม่ได้
ใช่ใช่แล้วตามยุคสมัยตามยุคสมัยไป
เอาไว้เข้าป่าดูงูแบบเหมือนที่
นะ ไอเด็กกระโปรงเลยบอก ไอเด็กกระโปรง
<laughs> เท่าแก่น้อยเขาบอกครับ
งูเหลือมใหญ่
อ๋อแก่น้อยก็
มีงูเหลือมเพราะว่า
เด็กกระโปรง ไงช่างนิกไม่ได้ไหม
เอาไหมคันนี้ขี่ไหม
หาได้กันไหม
โคตรสุดยอดเลยครับ
ลองไหมคันนี้ลองไหม
เอ้ยจะไปเหยียบเขาได้ไงอ่ะไหว้ก่อน
โอ้ยต้องไหว้แล้วนะนี่ 07 นะ
ดูครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่
เรามันนึ่งเรามันรุ่น
ยังไม่เกิดเลยนะ
12 นะ
2012
ยังไม่เกิดนะ
ต้องไหว้นะต้องไหว้พี่เขานะ
อันนี้เข้าป่าอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือชื่อเต็มคือ
ยังไม่เกิดนะ ใช่ครับ
เต็มเลย
อะไรครับน้องมัด
EXC ครับ KTM EXC 250 ครับใช่
อ๋อ KTM EXC นะเป็นรุ่นเข้าป่ามีไฟ
มีไฟครับมีไฟมีแต่
มีขี่บนถนนได้ปกติเลย
มีจดทะเบียนได้ครับอันนี้จดทะเบียนได้
แจ๋ว
อ๋อ
หมอเรื่องเยอะเขาจะทำอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
แต่ด้วย ก็
ยอด ยุโรป
ยุโรปบอยครับ
บอย โอเคเดี๋ยวมาดูที่เด็ดอีกคันหนึ่งคันนี้คือเขาเพิ่งโดนมา
มันมา
สายยุโรปมันมาเลยวันนี้เลยนะเพื่อนๆวันนี้สดร้อนเลย
มันมา
รับรองว่าหล่อหล่อมากปี 2020 แต่ว่ารอดูว่ารถอะไรแป๊บหนึ่ง
ไป
ไป
Let's go
เรียบร้อยครับผม
ชิลครับ
นี่ครับช่างมอสเป็นไงคันนี้เป็นไงแต่ว่าได้โดนใจ
อันนี้เพิ่งโดนมาครับอันนี้เพิ่งโดนมา
โดนมันมาเลยนะ
ยังไม่ลองเลยเดี๋ยวว่าจะไปลองกับเต็นหนึ่งกับลูกชายคนเล็กเต็นหนึ่งเท่าไหร่
นี
น้องชายครับ
่
น้องชายน้องชายน้องชายแต่ว่าลูกชายเพราะว่าไม่รู้ว่า
น้องชาย ผม เรียบร้อยแล้วช่างก็เริ่มไปแล้ว
ไม่รู้ว่าภรรยาคนไหน น้องชายน้องชายเดี๋ยวไปลองน้องชายเต็นหนึ่ง
โอ้สวยมากคันนี้คือ KTM ตัวไหนเลย
ครับ SXF ใช่ครับ
250ปี
2020 ครับ
รุ่นน้อง
2020นะโฉม
อันนี้ยังสดๆอยู่
รุ่นน้อง
แบบโอ้ก็ถือว่าใหม่ในบ้านเราถือว่าใหม่มาก
รุ่นน้องใช่ไหม กอดคอกอดคอเลย
ใหม่มากเลย
กอดคอรถ
คันนี้ก็มี
รู้จักคอรถป่ะ
งงแล้ว
คอรถอยู่นี้นี่
เอาแล้วช่างร้อนทะเลาะกับเด็กแล้วเรียบร้อยแล้ว
กอดคอ รุ่นน้องนี่รถรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
น้องใจเย็น
อันนี้ไม่มีที่เห็นเด่นๆก็คือถังน้ำมัน
ฝาครอบครับเป็นเป็น cover เป็น
เอาคาร์บอน
ใกล้ครับ
cover
เป็นคาร์บอน
จากอันนี้อิตาลีแบรนด์อิตาลีเขา
ใช่โอ้ถือว่าใช้ได้แจ๋วเลย
ใช่ใช่ มีครอบท่อนิดนึง
นี่เดี๋ยว เรามาดู
อิตาลีเหมือนกัน
ตอนต่อไปว่าช่างมอสจะบิ้วยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้ว
อันนี้ยังครับอันนี้อันนี้มาเดิม
เราจะมาให้ชมกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือเดิมๆสภาพเดิมแต่อีกไม่นานหรอกคนนี้เขาอีกไม่นาน
เดี๋ยวมาสไตล์ผมจะล้อเงินอีก
เดี๋ยวรู้เรื่องเขารู้เรื่องรอเรื่องน้ำเงินของแต่งเพียบจำระบบครับคันนี้
ก็ว่าไปเสียเมียจะได้อยู่แล้ว
ถือว่าสวยเรียบ เมียไม่ใช่แม่ผมกลัวใหญ่อะ
เมียไม่ใช่แม่ ผมกลัวใหญ่อะ
ใช่ป่ะกลัวป่ะ
เมียวะ
กลัวป่ะกลัวเมียป่ะ
ไม่
เมียไม่ใช่แม่เพื่อนฟังไว้
ไหนเมียชื่ออะไร
เฮ้ย
นะ กี่คน
ใช่ไหม เป็นเมียอยู่ใช่ไหมตอนนี้
งงละ
เอาโอเคครับตัดเลย
หยุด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 ละ
อ่ะครับ
โอเคแล้ววันนี้เราก็ได้มาชมอู่ของนี่ชื่อครับ S2W นะ ว่าเป็นมายังไงถามนี่อีกอย่าง
ใช่
ที่ตั้งชื่อนี้
ไม่รู้อะ
ความชอบ speed ก็คือความเร็วนะเพื่อนใช่
ใช่ใช่ สองความเร็วพวกสองล้อแหละ
สองก็คือสองล้อแล้ววิวเนี่ยก็คือสองล้อ
เมื่อก่อนผมทำโรงกลึงเมื่อก่อนทำโรงกลึงก็มี
อ๋อ
speed นิดนึงเป็นเรื่องรถเร็วอะไรอย่างงี้
เร็วๆชอบความเร็วความแรง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าเพื่อนสนใจอยากจะเอาวิบากหรือรถอะไรมอเตอร์ไซค์อะไรทุกชนิด ช่างมอสเขารับจบให้ได้หมดแต่ถ้าวิบากก็คือจะเป็นทางของเขาหน่อยนึง
ผมชอบผมชอบ
สามารถจะสั่งอะไรเงี้ยได้จากเพียได้หมดเลยนะอะไรที่เราคนอื่นหาไม่ได้มาโทรสอบถามได้แล้วผมจะลง
ได้ครับ ได้ครับ ก็เป็นบางทีนะ
ที่พอเราหาได้ใช่ครับเดี๋ยวลง
<laughs> ได้
Facebook ช่างมอสเขาไว้ให้นะแล้วก็เบอร์ติดต่อเดี๋ยวช่างมอสลงไว้ข้างล่างนี้เบอร์ติดต่อกับเฟซให้ช่างมอส
ได้ครับ ได้ ข้างล่างไงแบบไหน
สนใจเอาประมาณนี้ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
วันนี้นะ
<laughs> โอเคงั้นก็วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยว EP 3เราจะทำอะไรต่อเดี๋ยวไปชมกันโอเคไปละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากลืม
อ่ะ
อันนี้เราก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ EP ต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนแล้วไปป่วนที่ไหนกันต่อ แล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องหนึ่งประสิทธิ์การยางนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ฝากอู่มอสด้วยนะเหมือนเดิมนะอู่มอสเดี๋ยวลงไว้ให้ชมครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยรับชมกันแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ
รถล้ม
มึงให้มันนั่งเฉยๆอะไรของมึงอะ
ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
เฮ้ย
โอ้
เอาน้องขึ้นก่อนน้องขึ้นก่อนน้อง
ยเอาเครื่อง อะไรวะเนี่ยแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยกูบอกให้มันนั่งเฉยๆ
ไม่เป็นไรครับพี่
ไอ้เหี้ยสติ๊กเกอร์ใหม่ด้วย
รถอะโอ้
โอ้เขาตั้งอยู่ไหนเนี่ย้
ไอ้เหี้ยเอ ยกูบอกให้มึง
เดี๋ยวจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนผมเอาตั้งให้ จับไว้ก่อน
เอาตั้งพี่ครับ
กูบอกให้มึงอะนั่งเฉยๆอยู่บนรถอะเดี๋ยวจะโอ้ย
เอาอยู่นี่
ครับพี่
อย่าขี่น้องอย่าขี่
ไม่ฟังเลยวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ฟังอะ
ทิ้งทิ้งขอทิ้ง
อยากขี่รู้เดี๋ยวจะให้ขี่ มึงกลัวเขานั่งลองดูรถดูเฉย มันใช่ไหม
เดี๋ยวมานะไปก่อนนะ
ฟังเลย ไม่ได้บ่นไม่เขาฟังแต่ว่าหนูว่าพี่บอกให้นั่งดูนั่งเฉยนั่งดูไม่ใช่ว่าปล่อยรถทับตัวเองมันจะเจ็บ
อ๋อ
แม่งมึงนี่แม่ง
สงสัยได้ปิดคลิปเลยสงสัยได้ปิดคลิปแล้ว
เหี้ยแม่งมาถ่ายแล้วมึงอะไรอย่างนี้ตลอดเลยแม่ง
อ่ะหมอเข้าเลยมอส
อันนี้เป็น special ไหม
อ่า เดี๋ยวปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ดูแม่งอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยแม่ง
เดี๋ยวพี่พาไปหา
ดูเลยเพื่อนๆให้มันนั่งดูเฉยๆรถเราทำมาใหม่ๆทำมาสติ๊กเกอร์เราเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วดูเป็นรอยมาแล้วโอ้ตายน้องก็เป็นห่วงแต่มันไม่เป็นไรก็โอเคมันก็เป็นห่วงมันแต่ว่าให้มันนั่งดูรถเฉยๆแล้วดูมาทำรถเรา
มาอีกอ่ะ
เซ็ง ไปไหนแล้ววะ มันร้องไห้ไปไหนแล้ววะอันนี้คือว่า คือให้มันนั่งจริงๆจะไม่คิดว่ามันจะล้มไงเพื่อนแต่อันนี้แกล้งดุมันเล่นๆเฉยๆนะแต่ว่ามันคิดจริงไปดูเรื่องเป็นไงวะ
ดูรอยกันนี่
ลอยแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อ๋อปลอกแฮนด์ใหม่ด้วย
โอ้ยปอกแหงกูดูดิ ไอ้นั่งเฉยๆแม่งเอารถกูล้มแล้ว
ปลอกแฮนด์1,000 กว่าบาท
เรียบร้อยวันแรกเจอไปแล้วครับนิดหน่อยไม่เป็นไรขอให้น้องไม่เป็นไรก็โอเคนะแต่นี่ดุให้มันรู้ว่าให้ระวังสิ่งของ สิ่งของอะไรที่
นี่ดูปลาแล้วมันไม่ร้องไห้แล้วไปดูปลาแล้ว
เป็นมัน ดูเลยนะดูเพื่อนๆดู โอเคไม่ได้ว่าอะไร นะ ร้องแม่งโอ้ยโอเค รักเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บ รักเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บ ระวังหน่อยโอเคไหมทีหลังก็ระวังนะโอเคไปงั้นก็คลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะแล้วก็ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ดังๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
ให้พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะของคนพี่น้องนะโอเคไปบ๊ายบาย
ให้พวกเราด้วย ผมครับ